ค่ะมาดูคนสวย คนสวยสตูลน้อยค่ะเล่นอยู่คนเดียวแม่กิ่งเห็นเขาเล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตั้งนานแล้วค่ะ เล่นอะไรอะลูกฮะเล่นเชือกอ๋อเล่นเชือก โอ้ <laughs> โอ้กิ้งลงไปทับพี่ทอง พี่ทองมั่นเหรอลูกฮะ เล่นคนเดียวตั้งนานนะคะเล่นเกือบกิ้งอยู่บน คอนโดเนี่ยค่ะ เกือบกิ้งอยู่บนคอนโดเขา พ่อตัวดีทองพูน ทองพูนทองทวี กระโดดทีพี่ๆน้องๆตกใจกันหมดเลยค่ะ ถุงทองถุงทองนั่งมองอะไรอ่ะลูกฮะ อยากออกไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหม ขาประจำของการได้ออกไปเที่ยวห้องทำงานของแม่ค่ะถุงทอง มีเขาคนเดียวแหละที่ได้ออก อภิสิทธิ์ถือว่าเป็นแมวตัวแรกใช่ไหม ฮะ ถือว่าเป็นลูกแม่คนแรกใช่ไหมเลยได้อภิสิทธิ์กว่าใครเขาใช่ไหม ออกไปบ่อยๆไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดใจกัน อ่ะคนสวยคนสวยไปไหน คนสวยไปไหนลูกอ๋อวิ่งมานอนตรงนี้เหรอลูกฮะ ฮะ สตูลวิ่งมาโชว์ตรงนี้ใช่ไหมเอามาโชว์ตัว กลัวแม่ถ่ายไม่เห็นใช่ไหมลูกหืม กลัวแม่ถ่ายคลิปไม่เห็นเลยวิ่งมาตรงนี้เลย มาอยู่ที่โล่งๆให้แม่ถ่ายใช่ไหมลูก คนสวยคนสวยสตูลของเราค่ะ อันนี้พี่สายฟ้า วันนี้เท่าที่ดูเด็กๆก็ยังไม่มีอาการนะคะ ไม่มีอาการซึมไม่มีอาการอะไรหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาค่ะ ทั้งสายฟ้าแล้วก็น้องๆเขา มี FC บอกว่าอยากเห็นสตูลกับสตังเล่นกันจังเลยก็มีเล่นนะคะบางทีน้องเขาเล่นกันแต่ว่าแม่กิ่ง โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ใกล้มือก็เลยไม่ได้เอามาถ่าย แต่เวลาถ่ายก็จะไม่ค่อยได้เล่นค่ะเดี๋ยวนี้ แต่ปกติจริงๆแล้วน้องเขาก็เล่นกันอยู่เรื่อยๆค่ะ เวลาเจอกันปะหน้ากันก็มีการ หยอกล้อกันแต่งตัวให้กันค่ะ ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่ เขายังมีความผูกพันกันอยู่ค่ะระหว่างสตูลกับสตัง รู้สึกคอนโดเนี้ยจะเป็นคนนี้จองนะเนี่ยฮะ ดูท่านอน <laughs> ประหลับประเหลือกใส่แม่ฮะ แล้วทำไมทำหน้าประหลับประเหลือกใส่แม่อย่างนั้นล่ะลูกฮะ แม่ทักหน่อยอ่ะ ทำตาค้อน มาทำตาค้อนใส่แม่ ดูชี้ดูชี้ ทองมั่นค่ะ ชอบนางชอบมานอนตรงนี้ นอนจองไว้ใช่ไหมลูก จองไว้เลย จะได้ไม่มีใครมาแย่งใช่ไหม นอนตัวยาวเลยน่ะคนเดียวเลย เนี่ยค่ะ คุณตาคุณยายหมอคงจะดีใจนะลูกนะที่พวกหนูชอบมานั่งมานอนกัน คุณตาคุณยายหมอเห็นว่าพวกหนูชอบมานั่งมานอนกันท่านก็คงจะดีใจนะลูกนะ ที่ซื้อมาแล้วไม่เสียเปล่าซื้อมาแล้วพวกหนูนั่งเล่นนั่งนอนกัน เนี่ยค่ะ เหมือนจะง่วงอาการ น่าเป็นห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะแค่จะง่วงเฉยๆค่ะสตูล แม่ทองเพิ่มของเรา เดี๋ยวนี้สวยค่ะแม่ทองเพิ่ม เต็มเต็ง แมวที่โครงสูงยาวเขาดีเนี่ยค่ะพอเขาเริ่มเต็มเริ่มอ้วนเริ่มเต็มเนี่ยเขาจะสวยมาก บ้านแม่กิ่งก็มีเยอะนะคะมี รุ่นลูกเขาก็ยังไม่เต็มที่แต่ทองเต็มมาเต็มแล้วแต่ทองเติมยังค่ะ ต้องอีกสักหน่อยแล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เนี่ยรุ่นนี้ลูกแม่ทองอำไพกับแม่ทองอำไพ ก็เป็นแมวที่สูงยาวเขาดีมาเย็บน้องทำไมอะลูก เย็บน้อง แม่กิ่งพามาแอบดูนะคะ แอบดูสตูลนอนเล่นกับน้องดูนาง นอนเล่นกับสตังแล้วก็มิ้วน้อยค่ะ แม่กิ่งเห็นสตูลนอนกิ้งไปกิ้งมาตั้งนานแล้วค่ะ แม่กิ่งก็เลยมันน่ารักดี ก็เลยถ่ายมาให้ FC ได้ดูด้วยดีกว่า นอนกิ้งเล่นของเล่น เจ้าขนปุกปุยของเรา ดูนะคะ เด็กๆเขารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขา ปลอดภัยเขาก็จะนอนเล่นนอนเกือกกิ้งของเขาแบบนี้ค่ะ ดูดู <laughs> ดูนางเล่น เสียงดังทองพูน เกเรคนโน้นทีคนนี้ทีทองพูนของเรา พี่สายฟ้าพี่สายฟ้าเล่นกับน้องเหรอลูก อยากเล่นกับน้องค่ะพี่สายฟ้าดูรักน้อง เขาจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกับน้องเขาตลอดค่ะสายฟ้า ดูนะคะ สตังเหมือนอาการเหมือนจะง่วงค่ะสตังของเรา ไม่เอาลูกไม่เอาทองพูนไม่เกเรนะลูกนะ สายฟ้าดูเขารักน้องเขามากค่ะ รักน้องเขามากมายเลยเขาจะเล่นกับน้องเขาตลอด ดู <laughs> ดูนะคะท่าตีลังกาโอ้ย ท่าตีลังกาใส่พี่เขาเหลือร้ายจริงๆเจ้าตัวเล็กเนี่ยฮะ สุดๆไปเลยค่ะแถมตัวผู้เยอะด้วย ตัวผู้ตั้ง3ตัวเมีย1โตมาคงจะแสบหน้าดูค่ะดูท่าทาง เดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญช่วยสนับสนุน ค่าทำหมันให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ค่าทำหมันเด็กๆของแม่สายลุงแล้วก็ เนี่ยค่ะของทองอุไรทองไพลินแล้วก็ทองอินค่ะ สามพี่น้องเขารุ่นนี้ค่ะ น้องอายุ8 เดือนแล้วค่ะ อายุ8 เดือน แล้วก็เริ่มติดสัตว์ก็สงสารเขาค่ะ สงสารเขา ต้องเอาเขาไปทำหมันแล้วมันมีอยู่ทองอินกับ ทองอำไพ ทองไพลินสิทองไพลิน ยังไม่ได้ติดค่ะแต่ว่าก็ต้องเอาไปทำ ก่อนที่เขาจะทรมาน แต่ตอนนี้ดูสองพี่น้องเขากำลัง ตะแคงใส่กันค่ะ พี่แกล้งน้องน้องก็ไม่ยอม ยอมกันซะที่ไหน ส่วนคนนี้อ่ะ เดินอวดโฉมสตูลของเราดูนะคะดูนะคะ เมื่อกี้ก็มาปีนกรงนี้กินอาหารเสร็จก็ไปปีนกรงนั้นต่อ อันนั้นน่าจะไปกินอาหารเม็ดค่ะเมื่อกี้มากินอาหารเปียกที่กรงนี้ ของน้องๆเขา อ้าวกลายเป็น2 รุม 1ละ2 รุม 1ละ พี่สายฟ้าสู้ไหวไหมลูก ดูนะคะ ความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆมีให้เห็นตลอดค่ะ ดูคนสวยดูคนสวย คนสวยไปปีนกรงทำไมล่ะลูกฮะสตูล ออกมาออกมา เดี๋ยวนี้สตูลปีนเก่งค่ะปีนตรงโน้นทีตรงนี้ที ปีนเก่ง วันๆแค่แม่กิ่งได้เห็นลูกแข็งแรง มีความสุขวิ่งเล่นได้แม่กิ่งก็ดีใจค่ะ ดูนะคะ ดูนาง มุดตรงโน้นที ปีนตรงนี้ที ทุกวันนี้สำหรับแม่กิ่งแล้วความสุขของแม่กิ่งก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนอะค่ะ นี่แหละหากับลูกๆถึงแม้เราจะเหนื่อยกับการดูแลเขาแต่เขาก็ทำให้เรามีความสุข ก็ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาทุกวัน ความน่ารักของพวกเขาค่ะ เราดูเราเห็นแล้วก็มีความสุข ยังไม่เลิกพี่น้องเขายังไม่เลิก ดูลักษณะแล้วท่าทางโตมาแม่กิ่งก็น่าจะปวดหัวเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับสี่กุมารน้อยนี่ พอดูแล้วใช่ย่อยเหมือนกัน ไม่เบาเลยค่ะ